ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ เพจคนเหนือครับ มากับรายการไหว้พระ 1000 วัดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีล้อมนะครับตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้รายการไหว้พระ 1000 วัดนะครับ เป็นลำดับวัดที่ 132 นะครับเนาะในรายการไหว้พระ 1000 วัดนะครับ ก็มีเป้าหมายอยู่ 1,000 วัดนะฮะตอนนี้ผมก็ถึงลำดับที่ 132 นะครับเนาะวัดที่ผมจะพาท่านไปไหว้พระแล้วก็ไปชมกิจกรรมของทางชุมชนนี่นะครับ ก็คือวัดศรีล้อมนะครับตำบลหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ วัดศรีล้อมก็อยู่ที่บ้านหนองลมนะฮะหมู่ที่ 8 นะครับสำหรับไฮไลท์ที่นี่นะครับ ก็เอามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็ไหว้พระครูบานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่วัดนี้นะครับ จะเป็นจะได้นั้นนะครับ ผมอยากจะพาท่านไปชมกิจกรรม และแนะนำพุทธสถานแห่งนี้ และก็เราจะไปเฮียนฮู้ชุมชนท่องเที่ยวที่หนองลมนี่นะครับ กับคณะท่องเที่ยวชุดหนึ่งนะฮะที่ได้มาไหว้พระที่นี่แล้วก็ไปท่องเที่ยวในชุมชนหนองลมแห่งนี้ครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
สุมาคนโดนฟ้าผ่าไม่ตายชนรถแหลวขนาดเลยแล้วก็
ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยการ
มีเหตุการณ์เยอะเนาะแม่เนาะ
ไหว้พระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดศรีล้อม เพื่อเป็นสิริมงคล และครูบาคำที่นี่ก็ยังมีชื่อเสียงเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไปว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้กราบไหว้บูชาคือขาดแคล้วจากภยันอันตรายมานักต่อนักแล้ว
ชุมชนหนองหล่มยินดีต้อนรับนะเจ้า ค่ะ
ครับก็วันนี้ตั้งใจจะมาสัมผัสการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่นะครับ ทุกทีผมก็จะไปเที่ยวแบบไปถึงโรงแรมก็พัก ไปเที่ยวตามทะเลไม่ได้มีโอกาสสัมผัสไลฟ์สไตล์ของผู้คน ผมคิดว่าน่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่น่าจะให้เราได้สัมผัสรูปแบบ และก็ความรู้สึกใหม่ ๆ ในทริปนี้ครับ
ครับท่านครับ ก็เป็นการรวมตัวนะฮะของกลุ่มคนที่อยู่ในชุมชนหนองหล่มในนี้นะครับ ก็เป็นการรวมพลังของผู้นำชุมชนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ได้ขับเคลื่อนเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวเพื่อชุมชนนะครับ โดยใช้ชื่อว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เกษตรอินทรีย์ และวิถีชนเผ่านะฮะซึ่ง ดำเนินการโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวที่ ดึงเอาศักยภาพของชุมชนที่มีอยู่ หรือว่าทุนของชุมชนที่มีอยู่นะครับบอกว่าจะเป็นทุนเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติดงหอหนองลม ทุนเกี่ยวกับภูมิปัญญา กลุ่มองค์กรต่างๆ เครือข่ายเพราะว่าจะเป็นเครือข่ายผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เครือข่ายผู้ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรนะครับ ได้รวมตัวกันนะฮะ ดึงเอาทรัพยากรและความน่าสนใจของธรรมชาติของวิถีชีวิต และก็เกี่ยวกับอาชีพการงานต่างๆนะครับนำมาร้อยเรียงเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ และก็ยังเชื่อมโยงไปถึงชุมชน บ้านปางม่วงนะฮะเป็นชุมชน เผ่าม้งนะฮะซึ่งได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะ เปิดตัว ของชุมชนเผ่าม้งเนี่ยฮะเพื่อคือ คนที่สนใจนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาที่ตำบลหนองลมแห่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับนั่งรถแทรกเตอร์แบบสนุกสนานตื่นเต้นและแบบผจญภัยนิดๆนะครับ ชมแปลงเกษตรและวิวทิวทัศน์กลางทุ่งนาอันเขียวขจี และก็ไปชมฟาร์มโคอารมณ์ดีตัว สิ้นสุดกันที่ป่าชุมชนดงหอหนองลมครับไหว้อนุสาวรีย์เจ้าปอคำปวน ชมต้นน้ำพุทธนะครับ แล้วก็ยังช่วยกันเจียน้ำพุทธตัวโดยการปรบมือดังๆคือน้ำพุทธขึ้นมา แล้วก็ชมต้นตะเคียนยักษ์แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พันปีตัว ครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับท่องเที่ยวชุมชนของชุมชนหนองลมนะฮะโดยเฉพาะที่วัดศรีล้อมนี่ก็จะเป็นวัดที่เป็นจุดแรกนะครับ ที่นักท่องเที่ยว จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ ก่อนที่จะออกไปท่องเที่ยวในชุมชน ในกิจกรรมของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชิงสุขภาพนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่นี่นะครับกับรายการไหว้พระ1000 วัดนะครับที่วัดศรีล้อมนะฮะเป็นวัดลำดับที่ 132 ครับในรายการไหว้พระ 1000 วัดครับสำหรับวัดลำดับที่ 133 จะเป็นวัดเนี่ยนะครับ เชิญติดตามผมต่อไปนะครับ
ทำไมอ่ะ สุดยอดเลย